ล่าสุดค่ะหลังจากพี่จีซูพี่เจนนี่นะคะมาลงรูปภาพสาวๆเอามือจุ๊บกันนะคะไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรล่าสุดค่ะน้องลิซ่าก็มา repost แล้วนะคะน้องลิซ่ามา repost เร็วมากนะซึ่งก็หวังว่าจะไม่มีใครดราม่าเรื่องแบบว่าแบบประมาณนี้นะคะอ่ะสาวๆอยู่ด้วยกันครบทั้ง4คนค่ะมีน้ำตาเป็นจำนวนมากเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆเลยแต่เพื่อนๆมันเป็นอะไรที่น่าสงสัยและก็น่าจับตามองมากๆเลยว่าท่ามือแบบนี้นะคะของสาวๆ BLACKPINK เนี่ยคืออะไรหลายคนก็เลยเอาไปเปรียบเทียบกับภาพนี้ค่ะอันนี้เป็นตอนที่สาวๆมาเจอกันรอบตอนที่ครบรอบ8ปีใช่ไหมแล้วก็ออกงานอีเวนต์นะคะมีแจกทรายใดๆมันคืออะไรบางคนก็มองว่ามันเป็นใบโคลเวอร์สัญลักษณ์แห่งความโชคดีมันจะมี4แฉกอันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะหรือว่าจะเป็นคำใบ้อะไรแอดก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเป็นกิมมิคหนึ่งที่อ้าว BLACKPINK ก็เคยทำมือประมาณนี้นะคะก่อนหน้านี้มาแล้วนั่นเองนี่เลยค่ะเป็นการสยบข่าวลือนะคะเพราะว่าอยู่ด้วยกันซ้อมด้วยกันสยบข่าวลือข่าวเมาส์นะคะว่าซ้อมคอนผ่านซูม <laughs> น่ารักมากค่ะที่แนะนำมาก็คือมันเป็นการคาดเดาแหละว่าถ้าประสานมือนี่มันจะคืออะไรนะคะแต่ว่าก็มีหลายคนที่เขามองไปเสียเดียวกันว่ามันคือใบโชคดีที่แอคกล่าวไปข้างต้นนะแล้วเพื่อนๆล่ะคะมองว่าอย่างไรล่าสุดก็ฝากไป engage กดหัวใจที่ IG Story น้องลิซ่ากันด้วยนะคะแล้วก็สาวๆทุกคนเลยค่ะ